สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพ่อพ่อก็ส่งน้องแทนคือเก่าพี่น้อง เมื่อนี้ก็พากันมางมหอย มางมหอยหาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย หาแก้วสิได้หน่อยได้หลายช่ำไหนยืนอยู่นี่เลยลูก อานาเมียเบาโผพี่น้องบางคน บางบางคนก็อาจสิฮู้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเคยอันเฮาก็เคยไปกินข้าวน้ำเพิ่นบาดนี้ก็
ไปไปไป
เพิ่นก็เอาอัน อันนั้นมาอยู่ เลือกเอานะตี
ต้องเลือกมันดอก
เอื้องอาตาตาตาอันใหญ่นั่น
ถุยาปะลุงนะแม่ล่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ดีๆที่แล้วขึ้นดีๆ
เร็วๆ
น่ะน่ะ
บักหลายใหญ่แล้วเบ้าให้ฟังลูก
โอ้
โอ้
อ่าตรงทงนี่ไปตรงอ่ะสิย่อให้นี่
นี่เฮ้ยในมือจันเฮ้ยมีแติหน่วยใหญ่ๆอ้วน
ตรงไปตรงลูดแล้ว
อืม
เดี๋ยวมาคงเอามาสองหน่วย
หันเด้นะมังหุ่งนะอันนั้นมาแบ่งเอามังหุ่งนะ
โอ้เจ้าหนึ่งก็
มังหุ่งนะ
ทำมาตกเบ็ดนั่น
จากแล้วลูกไผมาตกเบ็ดแม่กับบ่ฮู้คือกัน โอ้ น้องแบบเขาจูบ คือว่าพ้นตกอยู่ตลอดอยู่เนาะ
ว่าเขาจูบน้ำขึ้นไปใส่นะ
มันงมหอยมันชิลึกอยู่
ไอเหยียบดินอยู่หาโผ นี่ทั้งเทิงหัวนี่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 สามสี่หน่วยนะ
บาท อยู่ก้อนหินน่ะมีอยู่อยู่ก้อนหินน่ะ
อืม
โอ้อยู่ก้อนหินบ่
ต้มเชีย เห็น
มันนำเลิกนะคะว่ามันลงเลิกไปจัก
โอ้ย
ยังนะ
ทำเปียกมาเลย เย็นจ้อย
ไปก้อนหินมึงที่มันมีหอยน่ะ ห้องไพ่นั่นน่ะ
ของเขาลูก
ของเขา ของเขาเอง
บรรยากาศครึ้มฝนอยู่พี่น้องเอ้ย
ดูดูห้องไอโฟนเนี่ยฮะ
ฝนก็ตกยิบยับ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 
บอบ ไปดูไปดูหอยอยู่ก้อนหินดิพ่อ
อืมฝนตกแล้วนี่เนาะ บ่ได้ว่าแต่ตกอันนั้นพี่น้องเอ้ยมือซื่อๆตกแล้ว
ไอพ่อไปดูก้อนหินที่มีหอยเยอะ
เพื่อนไอเด้อเพื่อนไอเด้อ เพราะว่าตะกี้นั้นเอื้อยกับอ้ายเพิ่นตะกี้ว่าเอื้อยกับอ้ายเพิ่นสิมาอยู่บ้านนี้แหละเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเข้ากรุงเทพ มีอยู่บ่จักแหล้วเฮากับ บ่ได้นะ ลาลาอย่าดึกก้อนหินลงเด้ถือหวยใครพ่อเด้
โตอีเลย
อืม ตกแล้วยังว่าเสื้อผ้าข่อยยังบ่ได้ซักอยู่แต่ข่อยข่อยซักข่อยเอามาซักเครื่องได้ข่อยนะ
คอยซักมันมันบ่ทันได้แห้งกันนะ
เอาถุงยางนี่ ละสาวเพิ่นเก็บผักบงพี่น้องเอ้ย ละสาวเพิ่นเก็บผักบงก็เลย ให้เพิ่นเผื่อนำเฮาก็สิเก็บเอาคือกันเลยให้เก็บเผื่อเพราะว่าตอนตะกี้นะยันน้องแทนมาแล้วยันน้องแทน นั่นน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำมันเลิกเด้ น้ำท่วมหัวยืนมือ
ทำได้ก็คือ
น้ำลายคือหยังนี่ ลาลาลา อย่านั่งเบิ่งอีพ่ออยู่หันแล้วลูกนั่งเบิ่งอีพ่ออยู่หันแล้ว เสียวเลยเนาะพี่น้อง ย่านยะแม่น้องแทนนะ ย่านน้องแทนเพราะว่ามัน
น้ำก็จะเป็นหอ
ฮะ เนาะพี่น้องไปเลือกหาแต่ยอดงามๆมันก็บ่ได้กินเด้อเฮ้ย ไปใส่ต้มมาม่าบ่ นะมันเลิกพี่น้องเอ้ย โอ้ยอย่าไปตาสะอ่อนให้งัวเนาะ จุจานั่นแหละบ่รายงานนะ
เสียแล้ว
แหละเลยขอเล่นทันได้แล้วได้ข่อยนะ ยังล้างทางนม ยังล้างทางนม พ้นกระโตกพี่น้องเอ้ย น้องแทนกระแกงลงไปหยอกพ่ออยู่ เฮ้ยข่อยได้ห้างนกหนะเฮ้ย
โอ้ งามอะไรเนาะ
หาแล้วเมื่อหอยหน้าบ้านเฮาเฮ้ย หอยนะงามงะอะไรเซยได้อค่ะ งามได้อค่ะสามสี่ห้างพวยขึ้นไปเอาเด้อค่ะ โผจะลอยไปทางอันเด้อโผ
โอ้บ่หันแห่งลายพวก
อืม โอ้ย ผู้ดึกลงกะพ้นกระโตกเด้พี่น้องเอ้ย มีบ่อนเดียวบ่ก็ผักบง ทางนี้ก็มีน้องได้ทางนี้ ทางนี้ก็มีนะ ห้างนกพี่น้องเขาเอิ้นเขาเอิ้นห้างนกกระจอกเทศห้างนกกระจอกเทศซะบ่อ้อ
บ๊ายบาย ห้างลูกกระจอกเทศ
พู นพี่น้องเห็นว่า หอยยำยุยำย่างเนี่ยพวกพี่น้อง ให้พ่อน้องแท้ไปเอาพ่อน้องแท้น่ะบ่ได้พี่บ้าพ่อน้องแท้น่ะ เอามาหอยไว้อยู่หน้าห้องว่ะ หอยไว้อยู่หน้าบ้านเฮาพี่น้อง เดี๋ยวไล่เติบบ่ นี่แหละพี่น้องได้อันบอนหาอยู่หากินนะคือได้แต่บอนหอยนี่แหละพี่น้องหากบอนตกปูตกป่านะจะไปหาใส่
โอ้โหมึงยังมึงเบิ่งในน้ำนั่น
เอาขี้หินลอยตีวะซะ
โอ้โหอยู่
ยอดพวงบ่
ฮะ
เจออะไร เจอกันแค่เนี่ยเจอผักกะลามเนี่ย
มึงอย่าพาก
เน้นแล้วครอบเน้นแล้วครอบไปอันไปกับลูกแล้วได้แล้วลูกว่าแล้วก็เมื่อนะกะ พากันมา งมงมหอยหรืองมไปงมหอยงมหอยว่าซั่นระวัง
ทุ่งเนินน้ำแม่บอกไงเลย
ไปเพิ่นงมหอยเพิ่นว่าพ่อลูกเพิ่นว่าพ่อระวังไอ้แห่ไอ้แห่ว่าซะไอ้แค่ไอ้แค่ว่าซะจระเข้จระเข้ว่าซะแค่แค่แค่ห่วย
ปลาลีฟว่ากูก็คอยเนี่ย
พ่อก็ขึ้นแล้วแล้วเจ้า บ่เอาเลย
อะไรเดี๋ยวกันแค่เนี่ย ฮะหรือเปล่า
ห้างนกห้างนกยังเฮ้ย ฮะ
ไปนะหัวมึงนะ
พ้นกระโตกพี่น้องเอ้ย เมียบ่าวโผพี่น้อง เขาให้เงินเดือนเท่าไรเขาบอกอยู่บ่ ฮะ น้องท่านได้บอก กะสิซ้ำเก้าแต่ว่าเออเออเออ เออไปค่ะไปเอามาไปเอามาอีกไปเอามาอีก
เหี้ยบอสไข่มันอ่ะ
โอ้ยจุ่มพะจุ่มลงน้ำ โอ้ยเฮียเบ่ละไข่มันน่ะโผเอ้ย โอ้ยไปจุ่มลงน้ำมันก็เปียกแล้วบาทนี่
ให้ยังแม่ให้ยัง
หังโอ้ย พี่น้องเอ้ยแม่น้องแค่เราสิเอามืออ่าอันนั้นบ่แหละมันสุดท้ายเลยคอยคอยย่านเลือดตั้งแต่ <laughs> อันนั้นมาอยู่
ผม
อาศัยเฮ้ยหอยนะ
ล้างน่ะ ล้างยังน่ะ
ได้หลายเติบป่ะ โอ้ย
น้ำมันลึก
โอ้ยพี่น้องได้หลาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
น้ำมันลาย มันเลยบ่ได้
เอ้า
โอ้ย
เปลว
เอาไข่มันอยู่ในใดซะเฮ้ยแน่นี่นะ
ไข่แล้วอยู่ห้องยังไงโกรธนี่นี่
ไข่มันนะ
เออมันแล้วไข่ก็บอกไข่
เปลว
เออไข่มันนะมันอยู่มันอยู่ในนี่มันมันมันอยู่เด้
มันมันสิมันสิอยู่จังได
ฮะแล้วนะ
ตรงต้นมันบ่มีหม่องห้อง
มันอยู่ เออนะพากันงงพี่น้องหางงกับหางนกอันนี้ ขอเลี้ยวเบิ่งลายเถื่อได้ว่ามันอยู่ได้จังใดมันเอาอันนี้ย้อนลงเนาะพี่น้อง
แล้วมันกำลังเฮ็ดหัง
เออมันกำลังเฮ็ดห้างได้นี่นะเหมาะบ่าวโผพอไปเอาซ้ำบ่เฮ้ยไข่มันอยู่ไสนี่เฮ้ยเวลามันอยู่นะเฮ้ย
อู้คือว่าน่ะอันตรายมันได้เด้อ
ฮะ มันอยู่อาศัยเวลาไข่มันนะ
โอ้มาคือในหุ่มนี่ โผหักลากมันออกเบิดเลยเฮ้ย
ขอขออันไหน
อ๋อเฮาสิเอามาหอยไว้หน้าห้องเฮาพี่น้อง ได้ห้างเดียว ไปพี่น้องบ่ว่าหยังไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนในเด้อฝากขอขอบคุณ เอฟ ซีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องแทน
วางคออันใหญ่มาแล้ว
ลาก่อนเด้อบ๊ายบายหามมึงนั่งหน้านะมึงเปียกได้หามส่งมึงนะ
โอ้ย
เออนั่งหลัง ลาก่อนเด้อบ๊ายบาย